สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผม พา FC แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่คลองสามวานะครับ ไอ้คลองนะครับ วันนี้นะฮะผมสังเกต เห็นว่าวันนี้มีน้ำคลองนี่ขึ้นเยอะนะครับ ขึ้นสูงนะครับ เนื่องจากมีฝนตก ติดต่อกันมา 2-3 วันแล้วนะครับทำให้ มี น้ำฝน สะสมแล้วก็ไหลลงคลองสามวานะฮะนี่ฮะ มีน้ำขึ้นเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาสำรวจดูนะครับว่า มันขึ้นสูงแค่ไหนจากวัน ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ที่ผมมา ถ่ายคลิปนะครับน้ำในคลองนี้จะแห้งแล้วก็จะลดนะแต่ว่าวันนี้มันเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพา FC และท่านผู้ชม เดินดูและสำรวจดูนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะพา เดินดูตรงนี้ฮะตรงท่าเรือตรงนี้นะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูแล้วก็ ดูน้ำนะฮะดูปริมาณน้ำจะเพิ่มขึ้นนะฮะเพิ่มขึ้นนะฮะตรงนี้นะฮะ นี่น้ำจะเพิ่มขึ้นนะฮะ เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ยระดับน้ำในคลองสามวานะครับ นี่ครับ เนื่องจากว่า ฝนตกนะครับทำให้น้ำในคลองตอนนี้มีระดับน้ำเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ครับพา ดูรอบๆแล้วก็ที่ สังเกตอะไรอีกอย่างนะครับ ก็คือตรงบริเวณท่าเรือนะฮะนี่ เป็นพื้นไม้นะครับ แต่ตอนนี้เป็นพื้นเหล็กแล้วครับ คิดว่าทางคณะกรรมการของหมู่บ้านนี้คง ได้ทำการซ่อมแซมและเปลี่ยนแปลงนะฮะจากไม้มาเป็นแผ่นเหล็กนะฮะทำให้แข็งแรงและปลอดภัยมากขึ้นสำหรับผู้ใช้ โดยสารเรือนะฮะที่มารอโดยสารเรือนะครับนี่ฮะปลอดภัย แล้วก็ หลังคานะฮะ หลังคา ตอนนี้ผมมาตอนนนมันจะมีหลังคา ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนตอนนี้เปลี่ยนแล้วฮะนี่ครับโอ้โหทำให้ท่าเรือ ท้ายหมู่บ้านนี่สวยขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่ทำให้ผู้โดยสารที่มาใช้ท่าเรือของหมู่บ้านนะฮะ มีความปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่เสริมแผ่นเหล็กนะฮะ ปลอดภัยแน่นอนนะฮะนี่ฮะเมื่อก่อนมันจะเป็นพื้นไม้นะพื้นไม้ก็อาจจะทำให้ไม้ผุพังได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นบริเวณตรงโป๊ะนะฮะโป๊ะที่ขึ้นท่าเรือตอนนี้เป็นเหล็กแล้วนะฮะ นี่ปลอดภัยแน่นอนนะครับสำหรับผู้ที่มาใช้บริการท่าเรือท้ายคลองของหมู่บ้านนะครับ นี่ตอนนี้ก็มีเรือโดยสารที่วิ่งระหว่างตลาดมินบุรี แล้วก็ระหว่างท้ายหมู่บ้านนะเป็นเรือโดยสารก็มาแล้วนะครับ เป็นเรือหางยาวนะครับ ค่าโดยสารน่าจะ10 บาทนะครับ เป็นค่าโดยสารที่ถูกมาก ถ้ารถติดด้านหน้าเราก็มาด้านหลังให้มาใช้บริการเรือได้นะฮะเรือคลองสามวานี่ครับตามคลองสามวา มันก็จะมีเนี่ยผักตบชวานะฮะไหลมาจากโน่นนะฮะจากคลองด้านโน่นฮะด้านบนฮะแม่น้ำตรงนี้ก็จะไหลไปโน่นฮะไปรวมที่ประมาณตลาดมินนะฮะแล้วก็ไปรวมกับแม่น้ำคลองแสนแสบนะฮะเนี่ยก็ไหลไปโน่นเลยครับ ตรงนี้อาจจะออกแม่น้ำโน่นแล้วฮะแม่น้ำเจ้าพระยา ไปแถวบางกะปินะฮะไปวัดศรีบุญเรือง ไปเดอะมอลล์แล้วก็ไปคลองตันแล้วออกโน่นนะฮะออกประตูน้ำเนี่ยฮะนี่อันนี้ทะลุกันได้นะครับผ่านกันได้นะฮะแม่น้ำหรือว่าลำคลองสายนี้นะครับ นี่ไปถึงโน่นแล้วฮะแต่ว่าก็จะไปบรรจบกับคลองแสนแสบนะฮะที่ตลาดมินบุรีฮะแถวตลาดมินบุรีนะครับ นี่ครับเช้าๆหรือว่าตอนสายๆนะฮะวันนี้อากาศดีนะอากาศแจ่มใสนะครับ ที่บริเวณท้ายคลองนะฮะหรือว่าคลองสามวานะครับเนี่ยเนื่องจากเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกทำให้ตื่นเช้ามาอากาศแจ่มใสแล้วก็วันนี้นะฮะก็มีเมฆมากนะฮะท้องฟ้าแต่ว่ามีเมฆบางๆนะฮะไม่ได้มีเมฆหนาจนเกินไปนะครับ นี่ก็เป็นเรือโดยสารนะวิ่งอีกแล้วนะครับนี่เรือโดยสารของเรานะเนี่ยฮะที่เขาก็โน่นนะขับเรือรับผู้โดยสารโน่นนะไปถึงตลาดมินเลยนะครับ อันนี้ก็เสียงคลื่นนะฮะมาโดนกับโป๊ะทำให้มีนี่หน่อยนะฮะเสียงดังนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรนะปลอดภัยแน่นอนนะครับ นี่ครับพอแม่น้ำขึ้น มีน้ำขึ้นหรือน้ำในคลองเยอะนะก็นี่ อันนี้เป็น ยอนะยอที่ชาวบ้านเขาทำไว้นะ หลังใหญ่มากเลยนะนี่ฮะ ก็เอาคอยดักปลานะฮะแต่ว่าตอนนี้ ยังไม่มานะฮะน่าจะเป็นตอนช่วงสายๆนะฮะ ตรงโน้นก็มี อีกที่หนึ่งฮะหลังใหญ่มากโน่นฮะเห็นไหมฮะ ที่ผมซูมให้ดูนะครับโน่น นี่คือ คลองสามวานะฮะ ที่มีบ้านอยู่ท้ายคลองโอ้โหมาทำ อะไรเนี่ยฮะศาลา พักผ่อนหย่อนใจสังสรรค์กับครอบครัวอะไรเงี้ยช่วงเย็นหรือว่าเสาร์อาทิตย์นะฮะ ก็ สบายสบายนะฮะสำหรับนี่ประชาชนริมคลองสามวานะฮะ อากาศสดใสนะครับนี่ฮะ เหมือน ชีวิตในต่างจังหวัดเลยนะครับถ้ามาอยู่แถวนี้นะครับ เหมือนบ้านเราที่อยู่ต่างจังหวัดเลยนะครับนี่บรรยากาศแบบนี้ ในกรุงเทพเรายังสัมผัสได้อยู่นะครับ บริเวณรอบนอกนะฮะ รอบนอกของกทมนะฮะ นี่สัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้านได้นะครับนี่ครับ นี่ครับก็เป็น วิถี ชีวิต ริมคลองนะฮะ นี่ วันนี้แม่น้ำในคลองเยอะนะครับ แม่น้ำในคลองเยอะนะนี่ก็เป็นต้นไผ่นะครับ นี่ครับ ได้ยินเสียงนก เสียง กาเสียงนกเสียงนี่ฮะ เป็นธรรมชาติมากๆนะครับนี่สำหรับ บริเวณ รอบนอกของกทมนะเนี่ยท้องฟ้าสวยงามนะมีเมฆ มากสีขาวนะครับแต่ว่าสวยงามนะครับเนี่ย นี่ สวยงามนะฮะเนี่ยธรรมชาตินะฮะ ครับผมสำหรับวันนี้เขมชาติ ชาแนลนะพา FC ทุกท่านและก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเขมชาติ ชาแนลนะครับ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเขมชาติ ชาแนลด้วยนะครับ เพื่อให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ เขมชาติ ชาแนลวันนี้นะครับ ขอตัวไปก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ